ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้เรามีคาถาท่องเพียง7คำ บูชาเทวดาประจำวันเกิด เสริมเมตตางานเงิน ลองทำดู พลิกชีวิตดังปาฏิหาริย์ คาถาสวดตามวันเกิด เรียกว่าเป็นบทสวดที่สวดง่าย ท่องตามกำลังวันเกิดของเรา ซึ่งหลายคนเชื่อว่าสามารถท่องที่ไหนก็ได้ เพราะเป็นการท่องแบบสั้นเพียง7คำ และการสวดเป็นประจำนั้นดีต่อตัวเอง นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าการท่องคาถาดังกล่าวเรื่อยๆนั้น เป็นการบูชาเทวดาประจำตัว ดูแลรักษาตัวเรา เสริมเมตตาค้าขาย ธุรกิจการเงินการงานความรัก เฮงเฮงรวยรวย ถูกรางวัลที่1คาถาคนเกิดวันอาทิตย์ ท่อง6จบ อวิสุ นุสสานุตติ คาถาคนเกิดวันจันทร์ ท่อง15จบ อิระชา คะตะระสา คาถาคนเกิดวันอังคาร ท่อง8จบ ติหังจะโต โรธินัง คาถาคนเกิดวันพุธกลางวัน ท่อง17จบ ปิสัมระโล ปุสัตพุทธ คาถาคนเกิดวันพุธกลางคืน ท่อง12จบ คะพุทธปันทู ธรรมวะคะ คาถาคนเกิดวันพฤหัสบดี ท่อง19จบ พระสัมสัม วิสะเทพะ คาถาคนเกิดวันศุกร์ ท่อง21จบ วาโทโน อะมะมะวา คาถาคนเกิดวันเสาร์ ท่อง10จบ โสมานะ กะริถาโท อย่างไรก็ตามเมื่อสวดเสร็จแล้วให้กรวดน้ำแผ่บุญกุศลให้เทวดาที่ดูแลตัวเราก่อนด้วยบท อิทัง สัพพะเทวานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่ดูแลรักษาข้าพเจ้า ชื่อ สกุล จงมีความสุข และขอให้ได้รับผลบุญนี้ไปพร้อมกันด้วยเทอญ แล้วจึงไปทำบุญในรูปแบบต่างๆ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรต่อไป โดยของใส่บาตรตามวันเกิดเพื่อช่วยเพิ่มโชคเป็นมงคลกับชีวิต เริ่มจาก 1. คนเกิดวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อาหารคาวหวานที่เหมาะกับการใส่บาตรคืออาหารประเภทไข่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวไข่เจียวไข่ลูกเขยหรือไข่พะโล้แกงกะทิและขนมที่ทำจากกะทิต่างๆเช่นไข่หวานมะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก้วขนมใส่กะทิเครื่องดื่มสมุนไพรเช่นน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะพร้าวหรือน้ำขิงเป็นต้น หากต้องการถวายของใช้หรือทำสังฆทานควรเลือกถวายหลอดไฟไฟฉายเทียนธูปอุปกรณ์แสงสว่างแว่นตาหมากพลูเพราะสามารถช่วยเพิ่มพลังและแสงสว่างให้กับชีวิตและลดความใจร้อนลงได้อีกด้วย ส่วนการทำทานแนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียงตามวัดทำทานแก่คนตาบอดโรงพยาบาลโรคตามูลนิธิคนตาบอดโรงพยาบาลโรคหัวใจมูลนิธิโรคหัวใจเพื่อเพิ่มพลังให้กับชีวิตปีนี้ความร้อนรุ่มความร้อนใจของคุณจะลดน้อยลงพยายามบำเพ็ญประโยชน์มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมจะทำให้ชีวิตในปีนี้ของคุณมีแต่ความรื่นรมและประสบแต่ความสุขความสำเร็จตลอดปี 2. ผู้ที่เกิดวันจันทร์อาหารที่ควรนำไปใส่บาตรคืออาหารประเภทสัตว์ปีกสัตว์น้ำเนื้อไก่ข้าวมันไก่ไก่ย่างไก่ผัดพริกขิงไก่ทอดแกงเผ็ดไก่แกงเผ็ดเป็ดย่างข้าวผัดปูปูผัดผงกะหรี่ปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยเต้าหู้ทอดแกงจืดเต้าหู้ปลาสลิดทอดเครื่องดื่มหรือของหวานควรเลือกน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองน้ำอ้อยโดนัทนมสดนมกล่องเผือกมันลังสาดขนมเปี๊ยะ หากต้องการถวายของใช้สำหรับพระสงฆ์แนะนำให้เลือกแก้วน้ำแจกันของโปร่งๆใสๆหรือของที่เป็นคู่ๆไปถวายจะทำให้เราสดชื่นสดใส และช่วยลดความวิตกกังวลของเราและหากต้องการทำทานควรทำกับมูลนิธิช่วยเหลือสตรี ในปีนี้นอกจากการใส่บาตรทำบุญทำทานแล้วควรทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใส อย่าวิตกกังวลเกินเหตุเน้นให้ความช่วยเหลือสตรีเช่นลุกให้สตรีนั่งบนรถไฟฟ้าช่วยหิ้วของหนักหรือช่วยพยุงลุกนั่งเป็นการดี 3. คนเกิดวันอังคาร อาหารที่เหมาะในการใส่บาตรของผู้ที่เกิดวันอังคาร ควรเน้นอาหารประเภทเส้นต่างๆ และปลาชนิดต่างๆ เช่น ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน วุ้นเส้น บะหมี่ ปลาช่อนตากแห้งทอด หรือปลากระพงผัดขึ้นช่าย ในส่วนของของหวาน แนะนำให้เลือกฝอยทอง สาริม ลอดช่อง ผลไม้ต่างๆ เช่น ทุเรียน ระกำ หรือขนุน เป็นต้นหากต้องการถวายสิ่งของหรือถวายสังฆทาน แนะนำให้ใส่เครื่องมือประเภทเหล็ก กรรไกร แปรงสีฟัน ยาสีฟัน พัดลม หรือกรรไกรตัดเล็บ ควรทำทานกับผู้พิการทางปาก ปากแหว่ง ผู้ป่วยโรคลมชัก หากคุณทำบุญทำทานด้วยอาหารคาวหวาน และข้าวของเหล่านี้ ปีนี้ทั้งปี คุณจะมีจิตใจที่สดชื่นสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง กระฉับกระเฉงว่องไว อารมณ์ที่เคยร้อนจะลดลง และทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้น 4. คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธควรใส่บาตรด้วยอาหารประเภทเนื้อหมู เช่น แกงเขียวหวานหมู หมูปิ้ง หมูทอด ผัดพริกหมู หรือคะน้าหมูกรอบน้ำมันหอย ส่วนของหวานหรือผลไม้ แนะนำให้เลือกขนมเปียกปูนเขียว น้ำฝรั่ง ชมพู่เขียว องุ่นเขียว มะม่วงเขียวเสวยหรือฝรั่ง เลือกทำทานกับคนพิการทางหู โรงพยาบาลโรคสมอง โรงเรียนสอนคนหูหนวก จะทำให้ปีนี้ทั้งปี จิตใจของคุณจะเต็มไปด้วยความหนักแน่น มั่นคง มีความมั่นใจในตัวเอง ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ 5. คนเกิดวันพุธกลางคืน สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน แนะนำใส่บาตรด้วยอาหารประเภทของหมักดอง ผักกาดดองผัดไข่ อาหารกระป๋อง แกงใยบัว หมูยอ แหนม ไข่เยี่ยวม้า ห่อหมก ขนมหวาน หรือผลไม้ ควรใส่ข้าวหมาก ขนมเปียกปูนดำ เฉาก๊วย ข้าวเหนียวดำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ผลไม้หัวโตๆ เช่น ทุเรียนหรือสับปะรดเป็นต้น หากต้องการถวายของใช้ให้พระสงฆ์หรือทำสังฆทาน เลือกใช้ประเภทพัดลม สื่อธรรมะ ยาแก้โรคลม ยาหอม พร้อมทำทานกับมูลนิธิหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน มีอุปนิสัยค่อนข้างเหลวไหล ไม่คงเส้นคงวา ดื่มหนักสูบหนักติดการพนัน จะกลับมาทุเลา อาการติดอบายมุข ชีวิตจะสะอาด และค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 6. ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี อาหารคาวหวานที่คุณเลือกซื้อหรือเลือกทำเพื่อใส่บาตรคือพืชผักต่างๆประเภทเถาเช่นผัดบวบแกงเลียงผัดเต้าหู้ผัดฟักน้ำเต้าหู้น้ำผลไม้น้ำสมุนไพรต่างๆน้ำว่านหางจระเข้ผลไม้เช่นแตงโมแตงไทยส้มหรือสาลี่ หากต้องการถวายของให้พระสงฆ์หรือเลือกทำสังฆทานทำบุญกับวัดด้วยสบงจีวรหนังสือธรรมะตู้ยาหรือโต๊ะหมู่บูชาทำทานกับโรงพยาบาลสงฆ์บริจาคข้าวสารเสื้อผ้าผ้าห่มกันหนาวจะทำให้จิตใจสงบรู้ทันคนสิ่งเลวร้ายหรือคนพาลไม่มากล้ำกรายมีความสุขสงบตลอดปี 7. สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ การใส่บาตรสำหรับคนเกิดวันศุกร์เน้นของที่มีความหอมต่างๆเช่นข้าวปากหม้อข้าวหอมมะลิยำใส่หอมใหญ่ไข่เจียวหอมใหญ่ผักกาดหอมและของหวานจำพวกเค้กกล้วยหอมน้ำมะพร้าวน้ำหอมน้ำเก๊กฮวยหรือไอศครีมผลไม้ที่มีกลิ่นหอมผลไม้ต่างๆเช่นกล้วยหอมเป็นต้น เลือกถวายสังฆทานถวายของสงฆ์หรือถวายวัดด้วยของใช้ประเภทนาฬิกาโต๊ะรับแขกดอกไม้ที่สวยและหอมระฆังหรือย่ามทำทานกับเด็กด้อยโอกาสบริจาคเงินหรือเสื้อผ้าหรือของใช้เพื่อการศึกษาจะทำให้ปีนี้ทั้งปีคุณจะมีแต่ความสดชื่นแจ่มใส มีคนรักใคร่สนับสนุนทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และ 8 สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ เลือกอาหารและของหวานที่ดีต่อสุขภาพเช่นแกงจืดมะระยัดไส้แกงส้มมะรุมแกงเลียงสะเดาน้ำปลาหวานน้ำพริกปลาทูมะเขือยาวเครื่องดื่มผลไม้และของหวานประเภทลูกตาลเชื่อมขนมหม้อแกงชากาแฟหรือโอเลี้ยง ควรทำบุญลงศพกวาดลานวัดล้างห้องน้ำวัดถวายร่มหรือการชำระหนี้สงฆ์ทำทานกับโรงพยาบาลโรคจิตโรงพยาบาลโรคประสาทปีนี้ความเครียดที่คุณมีจะมลายหายไปจิตใจจะแจ่มใสขึ้นคิดสิ่งไหนทำสิ่งใดก็ล้วนแต่ปราศจากอุปสรรค และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันและขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังและก็ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีอยู่ในศีลในธรรมคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ